สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คุณอาจจะเห็นแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ บรรยากาศแปลกตาไปนะ เพราะถ้าเป็นบ้านโอ๊ตนี่ก็จะเป็นสนามหญ้าใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่ใช่เพราะอยู่ที่ฟลอริดานะคะ มาพักร้อนริมทะเล แต่ตอนนี้เนี่ย ออกแดดไม่ไหวร้อนจริงๆนี่คุณดูสิ ร้อนมากๆเลยนะ ร้อนพอกับไทยนั่นแหละนะ วันนี้นะคะจะมาคุยต่อ คราวที่แล้วนะที่พูดถึงคำที่ใช้แต่งประโยคภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะคะ แล้วแต่ละคำเนี่ยจะใช้ ตอนไหนยังไงโบ๊ทพูดเป็นไอเดียให้ คร่าวๆนะไม่ละเอียดนะสำหรับทุกคนที่เพิ่งจะมาเริ่มเรียนกันนะคะเป็นพื้นฐานแล้วโบ๊ทก็สอนนักเรียนของโบ๊ทเหมือนกันเขาก็ค่อยๆเรียนทีละนิดทีละหน่อย คำที่ขึ้นต้นด้วย what คำที่ขึ้นต้นด้วย what โบ๊ทก็พูดภาษาไทยสับสน คำที่ขึ้นต้นประโยคคำถามมาเริ่มจาก what ก่อน คำถามที่ขึ้นต้นด้วย what เนี่ย จะเป็น คำตอบที่ต้องอธิบายเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับอะไรก็ได้พอถามว่า what is this อย่างเงี้ยเราก็ต้องตอบว่า this is คือสิ่งอะไรคือเป็นอะไร this is a book อย่างนี้หรือ this is a dog อย่างนี้นะคะคือเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือให้คิดกว้างๆรวมๆว่าไอ้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่เรียกได้นั่นแหละ ถ้าเราอยากรู้เราจะถาม what นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดทุกครั้งอันนี้เป็นไอเดียนะโบ๊ทบอกแล้วมันเป็นไอเดียเป็นพื้นฐานสำหรับใครที่ไม่รู้เลยจะได้มีภาพขึ้นมาบ้างนะแล้วก็จะมีที่ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือถามเวลาเขาก็ใช้ว่า what นะ what time is it what time is it นะแต่ในการถามเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะเจอในคำถามอีกอันหนึ่งเอาต่อเนื่องกันเลยก็คือ when นะคะคำถามเป็นคำที่ขึ้นประโยคคำถามคือคำว่า when นะคะคือเมื่อต้องการที่จะรู้เวลา แต่เวลาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นเวลาตัวเลขเหมือนกับ what time is it เมื่อกี้ถ้า what time is it เราต้องบอกตัวเลขนะคะแต่ when เนี่ยเราตอบเป็นตัวเลขเหมือน what time is it ก็ได้หรือเราตอบเป็น ตอนเช้าตอนบ่ายตอนกลางวัน ตอนเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เมื่อลืนนี้ หรือเป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นตัวเลขนะคะอย่างเช่น เราอยากรู้ว่า เมื่อไหร่ ที่ประชุมประชุมไปแล้วแล้วฉันมาสายเหมือนแบบเอ้ย ฉันมาสายอ่ะเขาประชุมกันไปแล้วอ่ะ แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเขามีประชุมวันนี้ไง ฉันเลยมาสาย เราก็ถามว่า when was the meeting คือมันเป็นอดีตผ่านไปแล้วนะคะ ใครที่ไม่รู้ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้ไม่เป็นไรนะ ฟังฟังไปก่อนนะคะ หรือไปทบทวนที่เคยพูดอยู่ในอัลบั้มใน playlist พื้นฐานกับ Super Basic นะคะโป๊จะพยายามทำแล้วก็เอาใส่ในนั้นให้ เพราะตอนนี้เนี่ยโป๊มีนักเรียนที่เขาพื้นฐานอ่อนมากๆเข้ามาเรียนนะ เขาจบปริญญาตรีก็มีแหละแต่ว่าคือส่งคืนครูโรงเรียนคืนครูไปหมดแล้วว่าคือจะเป็นผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่ที่สอนนะ แล้วก็จบต่ำกว่าปริญญาตรีก็มีก็มาค่อยๆรื้อฟื้นกันค่อยๆ ไปทีละน้อยนะคะ ซึ่งโบจะไม่ได้เน้นคำแล้วก็ประโยคภาษาอังกฤษเยอะๆ ยาวๆให้ แต่จะพูดไอเดียให้ก่อนนะ ในส่วนของพื้นฐานแล้วก็ super basic เนี่ยเมื่อ when รู้ไปแล้วก็จะเป็น why เวลาถาม why เนี่ยคำตอบก็คือเราต้องการรู้เหตุผล เราก็จะบอก why แล้วเราก็จะบอกว่า I อะไรมาสมมติ why did you come late คือทำไมเธอมาสายล่ะ เราก็บอกว่า I came late เมื่อกี้ประโยคเป็นคำแล้วก็เขาพูดเป็น came เพราะมันเป็นผ่านไปแล้วในประโยคมีคำว่า did ก็เลยเป็นคำนะคะ ฟังไว้ฟังไว้ไม่เข้าใจไม่เป็นไรฟังไว้ พอคำตอบเราก็ต้องทำกริยาคือ verb ให้เป็นอดีตนะคะ ก็คือจาก come เป็น came แล้วมันไม่มี did ในประโยคคำตอบไง เราก็ทวนคำถามว่า I came late because อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย ถ้าคำถาม why ต้องเป็น because อะไรก็ว่าไปนะ ต่อไป where คือต้องการคำตอบที่เป็นสถานที่ตำแหน่งที่ตั้งไม่ใช่สถานที่ที่เส้นทางการเดินทางอย่างเดียวเท่านั้น หรือสถานที่แบบเป็นที่วัดเป็นที่อะไรที่ทำการไปรษณีย์อะไรแค่นั้นไม่ใช่ รวมไปถึงเราหาสิ่งของไม่เจอมันวางอยู่ตรงไหน อันนี้ก็ใช้ where เหมือนกันนะคะ เล็กๆ น้อยๆ ใช้ where ได้หมดหาสถานที่หาตำแหน่ง หาที่ตั้งแม้กระทั่งจะดูบนแผนที่อยู่ตรงไหน อันนี้ก็เป็น where เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นสถานที่จริง ๆ อันนี้ก็ where เหมือนกันนะคะ สถานที่ who who นี่เวลาเราจะถามถึงคนถึงมนุษย์เนี่ย เราจะใช้คำว่า who who is that คนนั้นเป็นใครหรอ Who is your teacher ครูของคุณเป็นใครหรออย่างนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่า what are you what is she คุณเป็นอะไร ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไร แบบนี้เนี่ยโป๊จำมาจากในหนังฝรั่ง เขาหมายถึงว่าไม่ได้เป็นมนุษย์อย่างเรา แต่เป็นสัตว์ประหลาด เป็นดาวมาจากดาวอังคาร เป็นเอเลี่ยน เป็นที่ไม่ใช่มนุษย์อ่ะ มันคือจะถาม what is he, what is she, what are you อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนเป็นมนุษย์ต้องใช้คำถามว่า who นะคะ who แล้วก็มีคำถามว่าอะไรนะ whose อ่ะ whose มันก็พยายามนึกไปกลัวไล่ไม่จบ whose เนี่ย ในวิดีโอก่อนหน้าไม่ได้พูดถึงคำนี้ แต่ว่าบทสอนนักเรียนแล้วก็นึกได้ไง ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า whose เนี่ย จะเอาใช้ถามตอนที่อยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้ไง อย่างเช่น whose car is that สมมุติมีรถจอดอยู่หน้าบ้านเรา เอ๊ะ รถคันนั้นเป็นของใครเนาะ เราก็จะใช้ whose car is that เอาคำนามไว้ข้างหน้าก่อน ฟังไว้ฟังไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น how พูด what ครบหรือเปล่า มี what เอ้ยไม่ what w what when where why อ่ะ whose อันนี้เพิ่มมา who น่าจะครบแล้วก็มา how how เนี่ย เวลาได้ยินคำถามนี้ต้องอธิบายว่ามันเป็นไปมาอย่างไรยังไงส่วนใหญ่ที่ผู้คนจะคุ้น ก็จะได้ยินว่า how to do this that คือวิธีการทำอะไรก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอน ถ้าเป็นคำถาม how นี่ต้องอธิบายยืดยาวเลย แต่คำถามที่บอกว่า how come how come อันนี้มันมีความหมายเท่ากับ why จะต้องบอกเหตุผลว่า because อะไร เพราะตอนได้ยินครั้งแรกอะ่ะพวกก็อธิบายยืดยาวเหมือนกัน แล้วคนถามบอกว่า no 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 ไม่ใช่ ฉันอยากรู้เหตุผล how come แปลว่า why คือต้องบอกเหตุผลมาไม่ใช่บอกวิธีทำนะ แล้วอย่างยกตัวอย่างยังไงอะสมมุติเขาถามว่า how come did you late today come to work late อะนะ คือคนที่ถามเขาอยู่ในบริษัทแล้วเราก็จะไม่มีอธิบายว่า come to work late ไม่ใช่เขาบอก how come did you come late today หรือ did you came did you ไม่ใช่ did you come ไม่ did you came ไม่ได้เพราะคิดไปด้วยนะ did you come late ไม่ใช่ did you came late นะ เราก็ต้องบอกเหตุผลว่า because the car stop the car รถไม่วิ่งอะไรก็ว่าไป แต่ไม่ใช่ว่าอ้อ I get the bicycle and parking and go on the boat คือไม่ใช่บอกเออฉันใช้จักรยานปั่นมาจอดแล้วฉันก็ไปลงเรือไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่วิธีการนะคะ คือบอกเหตุผลว่าทำไมถึงมาช้านะอ่ะพูดแค่นี้เดี๋ยวฟังไปฟังมาสับสนนะคะ แล้วที่เราได้ยินบ่อยๆ how ก็คือ how are you how are you คือสบายดีไหม อันนี้เราก็จะตอบว่าเราสบายดีไม่สบายดีก็ว่าไปก็ I'm fine, I'm good, I'm sick, I'm not good, I'm bad อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆ แล้วครั้งหน้าเนี่ยจะทำวิดีโอมาแต่งประโยคง่ายๆ เพราะว่าโบ๊ทสอนนักเรียนไปนิดนึง แต่โบ๊ทขอไปเรียบเรียงก่อนว่าจะทำแบบไหนยังไงดีนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้อะไรเลยโบ๊ทให้คำแนะนำว่าคุณกลับไปดูวิดีโอที่พูดถึงประธานทั้งหมดเลย เพราะว่าทำวิดีโอไว้เยอะมาก ถ้าคุณไม่รู้จักประธานแล้วก็ผันกับ verb ไม่ได้ ผันกับ to be ไม่เป็น มันก็จะแย่นะ แล้วก็ยังมี to have to has ไม่ใช่ to have มี to have to have ก็จะมี has had to do ก็มี do does อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอื่นๆอีกมากมายนะโบ๊ทจะไปไล่ดูที่โบ๊ททำไว้เหมือนกัน อะไรที่โบ๊ทยังไม่ได้ทำจะเอามาพูดให้ฟัง เพราะว่าตอนที่ตั้งใจทำเนี่ย คือสเปะสปะไง แล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องมาทำพื้นฐาน เพราะตัวเองจะเน้นการพูดการอ่าน แต่พอมาสอนมีนักเรียนมาที่เขาพื้นฐานอ่อนๆอ่ะ ก็ทำให้โบ๊ทต้องสอนพื้นฐานเขา แล้วก็จะทำเป็นวิดีโอเอาไว้ให้เขาทบทวนด้วย แล้วก็สำหรับทุกคนที่สนใจคุณก็เข้ามาฟัง ถ้าคุณฟังแล้วคุณเข้าใจในสิ่งที่โบ๊ทพูดโบ๊ทก็ดีใจนะ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจแล้ว คุณจะไม่กลับมาอีกก็ไม่เป็นไร คุณก็ไปหาใครที่เขาพูดแล้วคุณเข้าใจดีหมดทุกสิ่งเลย ดีหมดทุกคนเลยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตั้งใจนะ ค่อยๆเรียน ค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ